ค่ะวันนี้เราจะมาทำกระเทียมดำทานกันนะคะ วัตถุดิบก็คือกระเทียมโทนนะคะ แล้วก็มีผ้าแห้งนะคะ ไว้รองพื้น เสร็จแล้วก็จะมีผ้าขาวบาง2ผืนนะคะ แล้วก็จะต้องมีผ้าแห้งเอาไว้คลุมกระเทียมนะคะมีหม้อหุงข้าว 1.8 ลิตร อันนี้คือกระเทียม2โลเนาะทำแล้วก็ขั้นแรกก็เอาผ้านะคะรองพื้นก่อนเพื่อที่เวลาน้ำกระเทียมมันหกมันจะได้ไม่ไปหยดใส่แล้วก็ทำให้กระเทียมเสียรูปทรงนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาผ้าขาวบางนะคะก็วางเรียงลงไป2ชั้นอย่างที่เราเตรียมไว้เสร็จแล้วก็ เรียงกระเทียมเรียงไปนะคะจนครบโดยเอามุมแหลมขึ้นก่อนเนาะเรียงจนครบเลย จากวงครั้งแรกฐานครั้งแรกแล้วก็ เรียงขึ้นมาจนเต็มนะคะเป็น ให้มันเต็มไปหมดเลยนะคะโดยที่เอามุมแหลมขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ผูกผ้าขาวบางให้มันแน่นๆหน่อย เพื่อที่จะ ให้มันอยู่ทรงเพราะเวลาเรากลับมันจะได้ไม่หลวมทำให้ไอ้ที่เราเรียงไว้เนี่ย มัน ไม่ได้รูปทรงเนาะให้แน่นๆเลยนะคะผูกให้แน่นๆ เสร็จแล้วก็ จะ ใช้ผ้าคลุมอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะไม่ให้อากาศมันเข้า เพราะว่าเราเหมือนอบมันนะคะ เรียงมันให้ ใช้ผ้าคลุมไปให้เต็มเลยเนี่ยให้เต็มหม้อหุงข้าวนะคะ ให้เต็มเลย เพราะว่าอากาศจะได้ไม่เข้าเพราะว่าเขาจะต้องใช้ความร้อน เพื่อไม่ให้ไอน้ำมันเข้าเราก็ต้องปิดหม้อ เมื่อเรียงเต็มเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ปิดหม้อนี่คือวันที่1แล้วเราก็ เนี่ยเราก็เสียบปลั๊กโดยที่ไม่ต้องกดนะเป็นวอร์ม ทิ้งไว้วันที่1เสร็จแล้วนะอันนี้คือถือวันที่2แล้วนะทิ้งไว้เราก็มาเปิด แล้วก็กลับกระเทียม นี่วันที่2มากลับกระเทียมเห็นไหม เสร็จแล้วเราก็ใช้ผ้า แห้งอีกชุดหนึ่งนะ ก็มาคลุมเหมือนเดิม เลย นะคะเพราะวันแรกเราเรียงกระเทียมแล้วผูกกระเทียม ไว้วันที่2เรามากลับเสร็จแล้วก็ต้องคลุมไว้ให้เหมือนเดิม ใช้ผ้าแห้งคลุมไว้เหมือนเดิมเสร็จแล้วก็ปิดฝาในขณะที่เราทำเนี่ยก็คือใช้วอร์มหมดนะไม่ได้ต้องใช้แบบคุกนะใช้แบบ วอร์มนะคะพอวันที่3เรามาเปิดดูกระเทียมที่เราเคยพลิกไว้แล้ว นะคะเราก็พลิกอีกทีหนึ่ง นะคะพลิกอีกทีหนึ่งเห็นไหม แล้วเราก็กลับไปเสร็จแล้วเราก็เอาผ้ามาปิดอย่างเดิม นะคะวันที่3 วันแรกเราเรียงกระเทียมแล้วเอาผ้าคลุมเสียบปลั๊ก วันที่2เปิดมา พลิก นะคะ แล้วก็ใช้ผ้าคลุมใหม่เหมือนเดิมพอวันที่3อย่างเช่นวันนี้เราทำอยู่เนี่ยเราก็ มาพลิกกลับอีกทีนึงแล้วก็โดยใช้ ผ้าคลุมอย่างเดิมก็เอาไว้อย่างเดิมวันนี้เราทำถึงวันที่3แล้วก็ ใช้ผ้าแห้งอีกชุดหนึ่งนะคะเราต้องเตรียมผ้าแห้งไว้ ไว้คลุมเหมือนเดิม ทำเสร็จเรียบร้อยเราก็ปิดฝาเพื่อไม่ให้ไอ้น้ำมันลง นะคะตามนี้ ปิดฝา เพื่อไม่ให้ไอ้น้ำลงนะคะ นี่วันที่3แล้ว และต่อไปเนี่ย เพื่อไม่ให้ที่ไอ้น้ำมันลงเราก็มาทำให้มันมิดชิดหน่อย ไม่ให้ไอ้น้ำมันลงได้ใช้ผ้าแห้ง คลุมจนเต็มเลย ในขณะที่เราทำอยู่เนี่ยเราก็เสียบปลั๊กไว้ตลอดเวลานะคะยังเป็นคุกอยู่ไอเราจะเป็นวอร์มอยู่นะไม่ใช่คุกนะก็คือเป็นอุ่นอยู่ตลอดเวลาในวันที่3เดี๋ยวพอมาวันที่4เราก็มาเปิดใหม่ เปิดแล้วก็พลิกมันอีกทีหนึ่ง นะคะเพื่อที่จะเราทำ4วัน แล้วก็จะเสร็จแล้วก็ทำแบบเดิมเสร็จเรียบร้อยใช้เวลา4วันนะคะ เราก็จะได้กระเทียมที่เป็นกระเทียมดำที่มีคุณภาพ ดีมาก ตามวิธีนี้ไม่ใช้เวลามาก นะคะ